Go Go Richie Richie ไปไหนสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับเพียรนะคะ ที่จะพาทุกท่านมาทัวร์ตามรอยกับแบรนด์ Richie นะคะ แบรนด์ผงวัตถุดิบที่ผ่านการคัดสรรแล้วก็เฟ้นหาวัตถุดิบจากหลากหลายประเทศค่ะ แล้วก็คัดเลือกวัตถุดิบนะคะ ที่มีรสชาติแล้วก็คุณภาพอันดับหนึ่งของเรานั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เพียรก็มาอยู่กันที่ร้านตั้งจิบเซ้งสาขาสี่แยกพาหุรัดค่ะ บอกเลยนะคะว่าร้านใหญ่ขนาดนี้ก็เต็มไปด้วยของที่มีคุณภาพให้เลือกสรรมากมายเลยค่ะ และยังมาพร้อมกับราคาที่ย่อมเยาสามารถจับต้องได้จะเป็นยังไง Go Go Richie ไปลุยกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือภายในร้านตั้งจิบเซ้งสาขาสี่แยกพาหุรัดนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีการจัดโซนให้เราเลือกดูของได้หลากหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เบเกอรี่ วัตถุดิบ บรรจุภัณฑ์ แล้วก็อุปกรณ์เสริมสำหรับทำเบเกอรี่ต่างๆด้วยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ต้องการผงวัตถุดิบนะคะสำหรับใช้ในเบเกอรี่ขนมแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ก็สามารถมาเลือกซื้อได้ที่โซนวัตถุดิบตรงนี้เลย และนี่นะคะก็คือ Richie Whole Milk Powder นะคะ เป็นนมผงเต็มมันเนยนะคะ เกรดพรีเมียมที่เรานำเข้ามาจากนิวซีแลนด์นะคะ แหล่งผลิตนมผงชั้นนำอันดับต้นๆของโลกค่ะ ตัวนี้นะคะนมผงของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองละเอียดค่ะ ปราศจากไขมันทรานส์แล้วก็สารเมลามีนค่ะ แล้วเมื่อเอามาทำเป็นนมสดนะคะ ก็จะได้เนื้อนมที่เข้มข้นแล้วก็หอมละมุนค่ะ และใน 1 ถุงนะคะ ก็สามารถทำนมสดได้ถึง 8 ลิตรเลยค่ะ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนนะคะ แทนการใช้นมสดพาสเจอไรซ์ได้ถึง 1.5 เท่าเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็ยังมีอายุการเก็บรักษาได้นานถึง 2 ปีค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือ Richie Dark Brown Cocoa Powder ค่ะ ผงดัชโกโก้สีเข้ม 100%นะคะ ที่ผ่านกระบวนการ Dutch Process ค่ะ เพื่อให้ได้ผงโกโก้คุณภาพดีนะคะ มีรสชาติเข้มข้นตามแบบฉบับโกโก้พรีเมียมค่ะ และ Richie ตัวนี้นะคะ ก็ยังมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะค่ะ นอกจากนี้นะคะแบรนด์ Richie ของเรานะคะ ก็ยังมีมัทฉะอีก 3 รสชาติเลยค่ะ ที่เตรียมจะมาลงที่ร้านตั้งจิบเซ้งยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตามหาเครื่องครัวนะคะ วัตถุดิบสำหรับทำอาหารแล้วก็ขนมนะคะ ที่มีให้เลือกได้หลากหลายนะคะ หรือว่าตามหาแบรนด์ Richie นะคะ ในโซนพาหุรัดเพียนก็ขอแนะนำที่ร้านตั้งจิบเซ้งสาขาสี่แยกพาหุรัดเลยค่ะ ที่นี่นะคะเปิดบริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงครึ่งเลย ยังไงถ้าดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ หรือว่าเพจ Richie Thailand ค่ะ แล้วก็มารอดูกันนะคะว่า EP หน้า Richie จะ go go ไปที่ไหนสำหรับวันนี้เพียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ